สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับเป็นคิวของศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยก็มี สอง รอบนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับก็มาตอนสองทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันของจักริดนะครับจักริดสอศักดิ์อุบลนะครับเจอกับเจ้ายอดฟ้านะครับยอดฟ้าอาจารย์สมโพธนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองนะครับจักริดมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ นะครับลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับขณะที่ยอดฟ้าเนี่ยมาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่จักริดนะครับจักริดสอศักดิ์อุบลนะครับเปิดหัวทำทุนเลยนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเจอกับสิงห์ฮอนด้านกยีลาดกระบังนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกนะครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันนะครับก้าพยัคฆ์ก็มาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับขณะที่สิงห์ฮอนด้านะครับมาหนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกนะครับก็ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่กล้าพยัคฆ์นะครับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับมนัสต่อแย้มสวนนะครับเจอกับเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับมนัสเจอกับเบอร์หนึ่งนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเจ้ามนัสเนี่ย หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเจ้ามนัสเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปดนะครับขณะที่ลดขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับสำหรับเจ้ามนัสขณะที่คู่ชกนะครับเบอร์หนึ่งนะครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับคู่นี้มนัสต่อน้ำหนักให้เบอร์หนึ่ง หนึ่งปอนด์นะครับแต่ว่ามาขาด ศูนย์จุดสอง ด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่มนัสนะครับมนัสต่อแย้มสวนนะครับและก็คู่เอกนะครับคู่เอกช่วงแรกนะครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์นะครับเจอกับเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยนะครับเพชรผาไทยเจอกับเหล็กกล้านะครับก็สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเพชรผาไทยประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับอาวุธหลากหลายขณะที่เหล็กกล้านะครับก็ประเภทมวยบูนะครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับก็ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรผาไทยนะครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์นะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับมานะต่อแย้มสวนนะครับและก็เพชรผาไทยนะครับเพชรผาไทยบำรุงศิษย์นะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็รับชมได้ทางโกสปอร์ตนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกควรมิตรนะครับเจอกับรองรักอยุทธชัยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง นะครับขาดไป ศูนย์จุดแปด นะครับขณะที่รองรักนะครับมาหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับมาขาดเยอะเลยนะครับเท่ากับว่าเจ้าแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ได้น้ำหนักนิดหน่อยนะครับคู่ที่ชอบไปที่เจ้าแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกควรมิตรนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับดาวเหนือสอสันเพชรนะครับเจอกับโชกุนถนนทองฝันนะครับคู่นี้สู้กันสามสิบแปดกิโลนะครับสามสิบแปดกิโลเจ้าดาวเหนือมา สามสิบแปดจุดห้านะครับก็ลดไป ศูนย์จุดห้า ขณะที่โชกุนนะครับโชกุนก็มาตามพิกัดนะครับสามสิบแปดกิโลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโชกุนนะครับโชกุนถนนทองถนนทองยิมนะครับแล้วก็คู่รองนะครับนักสู้บ้านแลมบ้านะครับเจอกับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับนักสู้เจอกับเจ้าดาวเด่นนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามนะครับนักสู้มา หนึ่งร้อยสามจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับมวยจากชลบุรีนะครับซ้อมบ้านแลมบ้าที่ชลบุรีประเภทเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าบวกนะครับขณะที่เลียงผานะครับมา หนึ่งร้อยห้าจุดสอง นะครับลดไป สองจุดสอง นะครับลดไปเยอะเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่นักสู้นะครับนักสู้บ้านแลมบ้านะครับแล้วก็คู่เอกนะครับปะไพลีสอสว่างยิมนะครับเจอกับมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับเจ้าปะไพลีเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับขณะที่มิสเตอร์บีนนะครับก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ก็ลดไป ศูนย์จุดสอง เท่ากันนะครับมิสเตอร์บีนก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสอบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่มิสเตอร์บีนนะครับมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์นะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับนักสู้บ้านแลมบ้านะครับและก็มิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนช่วงแรกนะครับเจ้ามนัสต่อเยี่ยมสวนนะครับและก็เพชรผาไทยบำรุงศิษย์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเข็มรัตน์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ